بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا السماء انشقت
เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออก
وأذنت لربها وحقت.
และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมัน จำต้องกระทำเช่นนั้น
وإذا الأرض مدت
และเมื่อแผ่นดินถูกให้แผ่กว้าง
وألقت ما فيها وتخلت.
และมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมาและมันก็ว่างเปล่า
وأذنت لربها وحقت.
และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมันจำต้องกระทำเช่นนั้น
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
โอ้มนุษย์เอ๋ยแท้จริง เจ้าต้องภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทนแล้วเจ้าจึงจะพบพระองค์
فأما من أوتي كتابه بيمينه
ส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องขวาของเขา
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
เขาก็จะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดาย
وينقلب إلى أهله مسرورا.
และเขาจะกลับไปยังครอบครัวของเขาด้วยความดีใจ
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره
และส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องหลังของเขา
فسوف يدعو ثبورا.
แล้วเขาก็จะร้องเรียกหาความหายนะ
ويصلى سعيرا.
และเขาจะเข้าไปในเปลวเพลิง
إنه كان في أهله مسرورا.
แท้จริงเขา ในโลกดุนยาเคยร่าเริงอยู่กับครอบครัวของเขา
إنه ظن أن لن يحور.
แท้จริงเขาคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาอัลลอฮ์อีกเป็นอันขาด
بلى إن ربه كان به بصيرا.
พึงรู้เถิดว่าแท้จริงพระเจ้าของเขาทรงสอดส่องเขาอยู่เสมอ
فلا أقسم بالشفق.
ข้าขอยืนยันการสาบานด้วยยามตะวันยอแสง
والليل وما وسق.
และด้วยเวลากลางคืนที่มันรวมให้ชุมนุมกัน
والقمر إذا اتسق.
และด้วยดวงจันทร์เมื่อมันเต็มดวง
لتركبن طبقا عن طبق.
แน่นอนพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับสภาพหนึ่งหลังจากอีกสภาพหนึ่ง
فما لهم لا يؤمنون.
มีอะไรเกิดขึ้นแก่พวกเขา พวกเขาจึงไม่ศรัทธา
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
และเมื่ออัลกุรอานได้ถูกอ่านให้พวกเขาฟังพวกเขาก็ไม่สุญูด
بل الذين كفروا يكذبون.
แต่ตรงกันข้ามพวกปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาไม่ยอมศรัทธา
والله أعلم بما يوعون.
และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเขาปิดบังไว้
فبشرهم بعذاب أليم.
ดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงแจ้งแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวด
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายสำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลการตอบแทนอย่างไม่มีสิ้นสุด